ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงของ ทิดบ้วนบางประม้าอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกันเรื่องมดแดงท่านก็คงรู้จัก มดแดงกันบ้างแล้วว่าเขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรทิดบ้วนบางประม้าก็เล่าให้ฟังแล้ว คราวนี้ถ้าเราคิดจะประกอบอาชีพ เลี้ยงมดแดง นะแน่นอนที่สุดครับ การเลี้ยงมดแดงก็จะต้องเตรียมขั้นตอนคือเตรียมพื้นที่ ที่จะเลี้ยงมดแดงนั้นจะต้องเปิดโล่งแสงแดดส่องถึงพื้นดิน นะทั่วพื้นที่เลี้ยงมดแดง เพราะมดแดงไม่ชอบอยู่ที่อับๆทึบๆไม่ชอบ นะและสภาพพื้นที่ทั่วไป ต้องไม่ร่มทึบเด็ดขาดอันนี้จำไว้นะ รวมถึงด้านล่างก็ต้องไม่รกทึบด้วย คือก็ล่างโปร่ง นะครับแล้วก็สังเกตดูมดแดงเวลาทำรังมันจะไม่ค่อยทำอยู่ข้างล่างๆมันจะทำอยู่ตามยอดไม้เป็นส่วนใหญ่ คราวนี้ก็ต้องทำลายศัตรูธรรมชาติของมดแดงเช่นมดชนิดอื่นๆนะแล้วก็พร้อมกับทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของมด โดยเฉพาะกิ่งไม้แห้งต่างๆนั้นต้องตัดออก คือมดมันก็มีกันอยู่หลายชนิดแต่ถ้าเราคิดจะเลี้ยงมดแดง เราก็ไม่ต้องการมดอื่น ก็คือต้องกำจัดมดอื่นเสียก่อน นะครับวิธีกำจัดมดอื่นก็มีหลายวิธี หรือเราก็บางคนก็เอาสารป้องกันกำจัด มดนะครับราดรถบริเวณใกล้เคียงอันนี้อย่างคาร์บาริล 85% ก็ราดรถไป หรือบางคนก็วางเหยื่อล่อ จนกระทั่งมั่นใจว่าในพื้นที่ที่เราจะเลี้ยงมดแดงไม่มีมดอื่นมารบกวนแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ คราวนี้ต้นไม้ก็ควรจะเป็น ต้นไม้ยืนต้นที่ไม่ผลัดใบ คำว่าไม่ผลัดใบนั้นหมายถึงว่า ไม่ใช่ต้นไม้ประเภทที่ พอวันหนึ่ง ใบมันก็ร่วงหมดต้นเลยอย่างนั้นเขาเรียกว่า ต้นไม้ผลัดใบ นะครับ อย่างตัวอย่างอย่างเช่นหูกวางอย่างเงี้ยไม่ได้เอามาเลี้ยงไม่ได้เพราะมันจะต้องเป็นต้นไม้ที่ มีใบร่วงแต่ว่าร่วงไปทีละใบสองใบสามใบ อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบ นะครับแล้วก็ความสูง ก็อย่าสูงมากนัก ถ้าสูงมาก เราก็จะทำงานลำบาก อย่างมากก็ไม่เกิน5เมตร นะครับสูงกว่านั้นก็ไม่ค่อยดี 5-6 เมตรเนี่ยอย่าเกิน นะและลักษณะของต้นไม้ที่จะเลี้ยงมดแดง ใบใหญ่ๆเกินไป นะใบใหญ่เกินไปมันจะทำรังยาก ใช้ ต้นที่ใบ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปขนาดใบมะม่วงมะยงชิดอะไรอย่างนี้โอเค นะครับแต่เราก็คงยังไม่ปลูกมะม่วงเลี้ยงมดแดงหรอกนะก็คงจะใช้ใบประมาณนั้น เนื้อใบเนี่ย ก็จะเรียบ อ่อน ง่ายต่อการที่ดึง แล้วก็สร้างรัง นะครับไม่หยาบไม่มีขนปกคลุม หรือไม่แข็งกระด้าง พูดง่ายว่าเขาใช้เส้นใยจากหนอนมาขึงมาดึงทำรังเนี่ยได้ง่ายสะดวกและเรือนยอดจะต้องโล่งโปร่งแสงแดดสาดส่องทะลุถึงพื้นดิน ระหว่างเรือนยอดต้อง แยกห่างกันประมาณ50 เซนติเมตรหมายความว่าอย่าให้ มันทรงพุ่ม มาติดมาชนกันมากนัก ควรจะห่างกันอย่างน้อยก็ครึ่งเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่เหมาะ ที่จะเลี้ยงมดแดง ก็จะมีอย่างมะม่วง ชมพู่ เงาะ ลำไย ลิ้นจี่ต้นหว้าจำปีเนี่ยพวกนี้ถ้าใบขนาดนี้แล้วก็แจ๋ว นะครับ คราวนี้วิธีการเลี้ยง เราก็นำเอามดแดง 5-10 ตัว นะ จากต้นไม้ จากต้นไม้ ต้นใดต้นหนึ่ง แล้วก็เอาไปปล่อย ที่ต้นไม้ นะ อีกต้นหนึ่ง นะครับ ถ้ามดแดง กัดกัน แสดงว่า มันเป็นมด ต่างครอบครัวกัน นะ มันมดแดงนี่นะ คือที่ว่านี่หมายถึงว่าเรา การตรวจสอบเราอยากจะรู้ครอบครัวมดแดงมันเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า เราไปหยิบมดมาสัก4 5 6 ตัว แล้วเอาไปไว้ ที่ต้นไม้ที่มีมดแดงอยู่แล้วถ้ามันกัดกันนะแสดงว่าคนละครอบครัว ผมเจอมดแดงกัดกันโอ้โห ตายเกลื่อน ที่ยโสธรครับ วันนั้นไปแล้วไปนั่งกิน ลาบส้มตำปรากฏว่าร้านนั้นเขาก็มีรังมดแดงอยู่โอ้โหมันกัดกันน่ากลัวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปปล่อย มดแดงมันไม่กัดกันแสดงว่ามันเป็นมดครอบครัวเดียวกัน นะฮะเราก็ทำ เครื่องหมายไว้ว่าอันนี้นะเป็นมดพวกเดียวกันนะเพราะมดมันก็อยู่ต่างพวกได้เมื่อมันต่างพรรคกันหรือไงก็ไม่รู้พูดกันไม่รู้เรื่องนะครับอ้าว เราก็ ถ้าเผื่อว่าต้นไม้สองต้น มันอยู่ ติดกัน แล้วมันเดินไปมาหาสู่กันยาก เราอาจจะเอาเชือกมาผูกระหว่างต้น นะเพราะมันเป็นมดครอบครัวเดียวกัน นะครับก็เรียกว่านำพามด เชื่อมโยงกันไปกันมานะครับที่เวลาเราเลี้ยง เราต้องให้อาหาร การให้อาหารส่วนมากเราก็ให้พวกเนื้อสด ย้ำนะครับ ไม่ใช่ของเน่า ไม่ใช่ของแห้ง เนื้อสด เนื้อหมูอย่างเงี้ยอย่างผม เวลาจะล่อมดแดงมาทำลาย นะฮะก็คือก็ไปเอาหมูมาชิ้นหนึ่งสดๆเนี่ยเอามาวางไว้ประเดี๋ยวเขาก็จะมาลากไปกินกัน นะครับแล้วก็ อาหารก็ควรจะมีขนาดเล็กๆเช่นพวกแมลงพวกกบเขียดปลากุ้งไก่หมูได้หมดแต่ขอให้สด เราก็ไปวางไว้ ตามง่ามของลำต้น หรือจะไปแขวนไว้ตามลำต้นก็ได้ ถ้ามดแดงมีมาก เราก็ให้อาหารมาก มดแดงมีน้อยก็ให้อาหารน้อยอันนี้เราดูรู้ ถ้ามันเหลือก็แปลว่าตัวมันมีน้อย และเราควรจะแขวนน้ำ นะแขวนขวดน้ำขนาด ครึ่งลิตรถึง1ลิตร เอาไว้ตามลำต้น ให้น้ำสะอาด และอย่าให้น้ำขาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับมดแดงก็ต้องการ กินน้ำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเราให้อาหารกินมีน้ำ การจะดูแลต้นไม้ที่เราเลี้ยงมดแดงอยู่ นะก็คือ ดูแลว่า ต้นไม้ต้นนั้น จะต้องมีใบ ตลอดเวลา โดยการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย นะทำลายศัตรูต้นไม้อย่างอื่นอยู่อย่าให้มี ชนิดอื่นนอกจากมดแดง นะโดยเฉพาะมดอื่นๆอันนี้แหละเป็นตัว ทำลายมดแดง นะครับอย่าง กิ่งไม้แห้งอะไรนี่มดแดงอื่นชอบมดชอบอื่นชอบอยู่ และการรักษาสภาพไม่ให้ร่มทึบเกินไป คราวนี้พอมดแดงมันทำรังเราก็จะเก็บไข่มดแดง นะครับ การเก็บ รังมดแดง เราก็ควรจะดูรังที่ใหญ่ นะแต่ต้องไม่ทำลายราชินีมด นะครับและไม่ควรทำลายรังมดแดงทั้งรัง หรือทำให้รังเสียหายน้อยที่สุด อย่างที่ เราเคยไปดูการแสดง รำแหย่ไข่มดแดง <laughs> ก็คือไปแหย่แล้วก็เอาไข่มดออกมาควรจะเก็บเฉพาะไข่มดแดง ไม่ควรจะเก็บหรือทำลายตัวมดแดงด้วย นะครับแหย่ให้ไข่มันร่วงออกมานะและอย่าทำลายราชินีมด นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังแบบย่อที่สุดแล้วเพราะอย่างน้อยที่สุดนะท่านฟังผมวันนี้ท่านก็จะรู้จักมดแดงมากขึ้น เราจะมองมดแดงในแง่เป็นโทษหรือเป็นประโยชน์ก็สุดแท้แต่ที่ทิดบ้วนบางมาจะบอกก็คือว่า ถ้าตามต้นไม้เรามีมด ยั้วเยี้ยไปหมด ก็ขอให้มั่นใจว่าอันนั้นนะ แสดงว่าต้นไม้ของเราต้องมีเพลี้ย จะเป็นเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง นะครับซึ่งเกาะนิ่งอยู่เพราะว่าเพลี้ยจะปล่อยน้ำหวานมาให้มด นะครับและมดก็จะพาคาบเพลี้ยไปปล่อยที่นั่นที่นี่ที่นู่นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของมดแดงตามที่ท่านอยากจะรู้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร